ตอนนี้ เรามีของแล้ว ระดับหนึ่งเนี่ยผมว่าเราต้อง ลงดันเจียนได้แล้วนะ ไหนดูดิ นี่ เห็นไหม เราลงดันเจียนได้แล้ว แล้วอันนี้เก็บไว้ก่อนนะ อันนี้อะไรไม่รู้ ขนมปัง น้ำแล้วก็ปลูกอ้อยฮะ อ้อยเหรอ ตรงนี้ได้ไหม โอเค นี่ก็คือไร่อ้อยของเราฮะ ผมขอเตียงได้ไหม โอเค กำลังมีความคิดว่าเราจะ ขยับบ้านไปอีกนิดดีไหมอะไรเงี้ย เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปลุยดันเจียนก่อนแล้วกัน ผมว่าเราต้องพร้อมระดับหนึ่งแล้วล่ะ ได้พิกัดบ้านแล้วฮะ เราก็จะไป ขอไปผจญภัยแถวนี้สักนิดหน่อยแล้วกัน อุ้ยอะไรอ่ะ อู้เรือ ใช่เรือปะ โอ้โหยังไม่ทันไปไหนเลย ฐานะ แล้วก็ก้อนอะไรไม่รู้ กระดาษ ซุป มีกี่กล่อง น่าจะมีสัก2กล่องได้ อุ้ย อะไรอ่ะ โอ้มีตั้ง3กล่อง ลาปิส คืออะไรไม่รู้อ่ะ อุ้ย เราเจอแผนที่ครับ ไปเลย เริ่มมา ไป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  อุ้ย เราเจออีกชั้นหนึ่งแล้วเหรอ อุ้ย อุ้ย สีม่วงฮะ คือ อุ้ย เหมือนเจอ โชคดี หรือว่าโชคดีหรือไม่ดีเนี่ย อ่ะ และไอ้นี่คือสมบัติเราเหรอ เนี่ยแหละ ตรงนี้แหละ เออแล้วเรา วิ อุ๊ยเจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวมา ไป อ่า แหม เดี๋ยวผมเห็น อุ้ยผมเจอแล้วเหรอ ประเด็นก็คือเรามาจากทางไหนอะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ของดีเราเจอของดี ปึ๊บ โอเค โอเค แล้วก็ เตาเผาอะ และเอาเตาเผามาก่อน ระหว่างนี้เดี๋ยวผม นี่ไม่ใช่ทางกลับฮะ แต่เหมือนจะเป็น ถ้ำแบบใหญ่มาก ไม่ใช่ทางนี้ด้วย เหมือนผมจะหลงแล้ว แต่น่าจะแถวๆนี้แหละเรา ลำบากนิดนึงนะเพราะว่าผมจำทางกลับไม่ได้อะ อ่ะ ปึ๊บ เฮ้ยอุ๊ยมีกี่อันสองโอ้ สาม สี่อะ ได้มาสี่อะ เผาเลยอ่ะเผาไม่ได้ อันนี้คือวนมาที่เดิมอะ อ๋อเราก็ดูแผนที่ไง อ๋อนี่เฮ้ยฉลาด เออ เฮ้ย ถ้าเราดูแผนที่ได้ใช่ไหม สามารถลุยได้อะ เสียงเหมือนแบบสลามนะ โอ้เยอะเลย เฮ้ย อืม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  ผมอยู่ที่ความลึกที่-28ครับ เสร็จไหมเอ่ย เสื้อนะครับ เสื้อทำไงโอเค อย่างนี้ปะ ไม่ใช่นี่หมวก อะไรวะเนี่ย โอเคทำไง โอเคทำอย่างนี้โอเค โอเคนี่สวย ลาวา นี่มันที่เดิมนี่หว่า มูฟออนเป็นวงกลมอะ โอเค ได้ลาวาแล้วครับ เจอเป็นทางใหม่ฮะ อุ้ย เจอไดมอนด์ มองไม่เห็นอะไรเลย เจออีกแล้ว ก้อนเดียวเหรอ บอกเลยว่า อย่างหลงอ่ะตอนเนี้ย ซ้ายซ้ายลงไปข้างล่าง สปอนแมงมุมครับ เกิดน้องแมงมุมเหรอ ดูของอุ้ยเนมแท็ก อุ้ยอุ้ยเจอ กี่อัน หนึ่ง ตอนนี้ได้11แล้วนะ อุ้ย หินแบบนี้คือแบบ ตรงไม่เคยเห็นก้อนหินแบบเนี้ย ขอโยนแบบ เนี่ยหินมอส ขอขึ้นไปดูหน่อยได้ไหม อยากรู้อะ อุ้ยอุ้ย มีไหม เสียงคือแบบ โอ้โห ฮะแน่ ฮะแน่ ป๊อก นี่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  ถึกจัง โอ้ยฟาร์ม skeleton นะ ฮึบ นี่ โอ้โห เดี๋ยว ไม่อยากเล่นด้วยแล้วอ่ะ โอ้ซีดีฮะ ไม่ทำอะไร ยังแมงมุมอุ้ยแอปเปิลทอง แอปเปิลทองเหรอ อ่ะแอมเมทิสก็ได้ คือเอาจริงมันไปต่อได้นะ อ่า โอเค อุ้ย <laughs> เจอทอสเหมือนแบบโอ้โหมึงต้องไปต่อ โอเค ขอดูหน่อยเรามาอยู่ โอ้โหเราอยู่ใต้ทะเลเลยฮะ เรามาไกลมากนะ ผมว่าผมหาทางออกแล้วดีกว่า ไม่อยู่ด้วยละ ไกลมากเป็นการเดินทางที่ไกลมากครับ โอ้ ไกลจริง ใช่ป่าวะ อุ้ยไม่น่าใช่นะแต่เจอของ อู้ ทรอนนะ อ่า ตัวคราฟไม่เอาละ อือ ไม่ใช่ทางนี้แต่ว่าอุ๊ย โอ้โชคดี ได้อีกสองก้อน แล้วก็เราตรงไอ้ม่วงๆนี้ ห้องม่วงๆนี้เดี๋ยวนะ อยู่บนนี้พอดี สมมุติเราขุดขึ้นไป ผมว่า ผมขึ้นทางนี้ได้แหละ เอ้าเจออุโมงค์ของเราเอง เด็ดเค โอเคครับ อย่างน้อยเราก็รู้ทางออกแหละ ฮึบโอ้ แต่แล้วผมก็หาสมบัติไม่เจออะแต่ผมได้เจอสมบัติ ไปฮะกลับบ้าน บ้านผมต้องมีสวนอ้อย นู้นตรงนู้น นี่ ครับ ไม่เห็นโตเลย ถึงสักทีฮะ เก็บเลย โอ้โหผลประกอบการนะฮะไดมอนด์นะครับแอปเปิลทองฮะ มรกตนี้ไม่นับนะ แล้วก็ มีอะไรอีก ทองคำแท่งครับ เหล็ก โอ้โหเหล็กกับ diamond ได้พอๆเลย โคมีนิดหน่อยอะเอมเมอรัลด์ โอเคครับก็ สร้างบ้านสักหน่อยไหมล่ะ นี่ <laughs> แล้วนี่บ้านชั่วคราวผมอะเรียบร้อยอะ ครับหมวกสิครับ นี่ แล้วก็รองเท้า สวย และ เราก็จะโยน ของเดิมทิ้งไปครับ ปิ้ว ปิ้ว เนี่ยเหมือนเราจะเข้ากระจกได้ อุ้ยฝนหยุดแล้ว ใช่กระจกหรือเปล่า อ้าวถูกต้องฮะได้กระจกแล้ว และฝนก็หยุดจนได้ พาไปที่ปลูกข้าวแบบ เราก็ต้องขุดเขาบอกว่าได้4คูณ4ใช่ไหม 3 4เว้ย 5นี่ 5 4 1 2 3 4นี้ไปดูคลิป ไปดูคลิปมา นี่ฮะ นี่ เป็นไง ปลูก ข้าว เอาชาวบ้านมาช่วยได้ไหมอ่ะ ทำเป็นเรือนกระจกก่อน และกระจกที่เรา สะสมมานั่นเอง เราต้องเอาชาวบ้านมาใช่ไหมครับ ชาวบ้านต้องใช้อะไร เหมือนเขาบอกว่าเอาไอ้นี่ไปรอฮะ โอเค แล้วก็ใช้เรือใช่ไหม นี่มันเป็นการล่อซื้อ โอเค ไปฮะ การลักพาตัว เป็นการลักพาตัวชาวบ้านนะ เอาเลยครับ ขังอะ โอเค และ เอาเดี๋ยวก่อน ลงมาก่อน อยู่ในนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวนายอ่ะช่วยเราปลูกข้าวนะ ขุดอ่ะ เดี๋ยวมันจะหนี อุ้ยข้าวเหรอ เดี๋ยวนะ ยังไงกูว่าละ ลงมาเพื่อน เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ยลำบากอีก โอ้ย โยนมั่วไปหมดละ เดี๋ยว ผมทำเตียงให้ฮะ นอนแบบในร่มหน่อยเนาะ ห้ามไปไหนนะ ผมให้เลยฮะ ผมไม่นอน เห็นไหมผมเห็นเขาทำกัน โอเค แล้วก็ผมจะช่วยพอปลูกนิดนึงฮะ ฮึบฮึบ อุ้ย อยู่นั่นแหละ อ้าว ทำไมขายแพงล่ะครับ <laughs> มันไม่ได้ลดราคาเหรอ แบบเราลองไม่ดูเขาเดี๋ยว ผมลองไม่ดูเขาอะ เขาจะคิดถึงบ้านนะแบบ โอเคแล้วผมก็ได้แล้ว เป็นนักรบฝึกหัดแล้วก็ ทำนาด้วย ต้องมีกล่องให้เขาไหมอะ เหมือนเราจะเผลอไปตีเขาหรือเปล่าเขาเลยแบบ ก็เดี๋ยวขอจบคลิปไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมไปหาวิธีก่อนทำให้ชาวบ้านเขามีความสุขครับ ตอนนี้คือแบบชาวบ้านเขาเหมือนจะหงุดหงิดผมอะ ดูดิมันเหยียบหญ้าทิ้งอะเอ้ยเหยียบ ไม่ยอมปลูกด้วย กินขนมปังรออะ โอเคครับแล้วก็พบกันใหม่ part หน้ากันนะครับเดี๋ยว part หน้าผมอาจจะทำฟาร์มเพิ่มนิดนึงนะแล้วเจอกันครับ